เปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หญิงสาวนามว่าแอนนาถูกส่งตัวมาทำงานเป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า Saint Ange ที่อยู่ในชนบทแถบเทือกเขาแอลป์ของฝรั่งเศส โดยมาดามฟรองกาสเจ้าของสถานที่ที่ได้มายืนรอรับเธอที่ป้ายรถบัส ก่อนจะพาเธอเดินตัดเข้าป่าไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ หลังการตายปริศนาของเด็กชายคนหนึ่งในห้องน้ำ เด็กกำพร้าทั้งหมดจะถูกย้ายออกจากสถานที่แห่งนี้ไปอยู่ที่ใหม่ ขณะที่แอนนาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องล็อกเกอร์ เฮเลนกาแม่ครัวและแม่บ้านของสถานเด็กกำพร้าก็ได้เข้ามาห้ามเธอไว้ บอกว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนชุด ก่อนจะแนะนำตัว เฮเลนกาบอกว่าเธอทำงานที่นี่มา ยี่สิบสาม ปี เธอชอบอากาศแถวนี้ เพราะมันทำให้เธอแข็งแรง ขณะที่เอาของไปเก็บ แอนนาก็ได้สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงมายืนจ้องเธอตรงห้องโถง เธอเป็นเด็กที่เพื่อนตายในห้องน้ำ แล้วแอนนาก็แอบได้ยินมาว่า เจ้าหน้าที่รัฐได้เข้ามาแจ้งกับมาดามว่า รัฐต้องการปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเธอถาวร ก่อนจะเจอเข้ากับมาทิลดา ลูกจ้างอีกคนในสถานเลี้ยงเด็ก มาทิลดานั้นได้พาแอนนาไปดูห้องพัก ก่อนจะอธิบายว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีหลายส่วนที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซม ทั้งรอยรั่วและความชื้นที่ทำให้ตึกเน่าและมีแผลฉกรรจ์ หลังทำการปัจฉิมนิเทศก่อนจะย้ายพวกเด็กๆจากสถานเลี้ยงเด็กให้ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กอื่นหรือครอบครัวใหม่ เด็กผู้หญิงที่เพื่อนผู้ชายตายในห้องน้ำก็ได้เข้ามากระซิบบางอย่างกับแอนนาก่อนที่เด็กคนนั้นจะขึ้นรถบัสจากไป พอกลับเข้ามาในตึก แอนนาก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตก่อนจะถามหาเฮเลนกาแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับ เธอจึงได้นั่งพักเหนื่อยตรงบันไดและกุมท้อง ก่อนจะเข้าห้องน้ำและถอดเสื้อผ้าพร้อมสายรัดท้อง เผยให้เห็นว่าเธอนั้นได้ตั้งครรภ์ แล้วแอนนาก็ได้กลับเข้าห้อง ก่อนจะได้ยินเสียงกล่องดนตรี เลยเดินไปดูที่ชั้นบน เธอนั้นได้เจอเข้ากับจูดิธ สาวที่เคยเป็นหนึ่งในเด็กกำพร้า และอยู่ที่นี่ต่อจนโตไม่ได้ไปไหน จูดิธนั้นได้บอกว่า เธอเห็นแอนนาอยู่กับพวกเด็กๆ และดูเหมือนเด็กๆจะชอบเธอ เดี๋ยวเด็กพวกนั้นก็จะได้กลับมาอยู่ที่นี่อีก เชื่อเถอะ จูดิธนั้นได้บอกว่าก๊อกน้ำห้องเธอถูกปิด เพราะพวกนั้นอยากให้เธอย้ายห้อง แต่เธอก็ไม่ยอมย้าย พอแอนนาเดินลงมาชั้นล่าง เธอก็ได้เจอเข้ากับเฮเลนกาที่รู้ว่าแอนนาเพิ่งจะขึ้นไปเจอเข้ากับจูดิธ เฮเลนกานั้นได้บอกว่า มันมีเหตุผลที่จูดิธอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิต เพราะเธอเพี้ยนจิตไม่ปกติ พูดไม่ทันขาดคำ จูดิธก็ได้เข้ามาในห้องครัว ก่อนจะเอาเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เจอในห้องเก็บของออกมาให้เฮเลนกาช่วยเปิด เฮเลนกาจึงได้เอายาให้จูดิธกิน ตกดึกแอนนาก็นอนไม่หลับเพราะพายุเข้า เธอจึงได้ไปล้างหน้าในห้องน้ำก่อนจะถูกกลุ่มคนจับโขกกระจก ทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา และรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันร้าย วันต่อมาเฮเลนกาได้ออกไปธุระข้างนอก ทิ้งให้แอนนาอยู่ทำงานคนเดียว ส่วนมาดามเจ้าของบ้านนั้นก็ออกไปพักผ่อนเล่นสกี ขณะพักดื่มน้ำจากงานขัดพื้น แอนนาก็สังเกตเห็นภาพวาดของเด็กลอยตกลงมาจากชั้นบน เธอจึงได้เดินตามกระดาษที่หล่นไป ก่อนจะเจอเข้ากับบอร์ดภาพวาดของเด็ก เธอจึงได้เอาภาพปักหมุดไว้เหมือนเดิม และไล่ดูภาพเรื่อยๆ ก่อนจะเห็นภาพร่างหลายๆภาพที่ลักษณะเดียวกันก็คือ เป็นภาพร่างเด็กชายที่ไร้ดวงตา เธอจึงได้เก็บมันมานั่งดู แล้วจู่ๆ เธอก็เกิดเลือดกำเดาไหล ก่อนจะนึกถึงคำพูดที่เด็กน้อยกระซิบบอกเธอวันก่อน ที่ได้เตือนให้แอนนาระวังพวกเด็กๆที่น่ากลัวเอาไว้ให้ดี แอนนานั้นเดินเซ และนอนเจ็บท้องเพราะล้มทับเศษแก้วน้ำที่หล่นแตก ก่อนจะได้เฮเลนกาที่เพิ่งกลับมา และจูดิธช่วยหิ้วเธอกลับมาที่เตียง เฮเลนกานั้นคอยปลอบแอนนาที่ดิ้นไม่หยุด แอนนาจึงได้สะดุ้งตื่นอีกที ตอนเฮเลนกาเย็บแผลให้ และในขณะที่จูดิธกำลังจะลูบท้องของแอนนา เฮเลนกาก็ได้ห้ามเอาไว้ ตอนนี้พวกผู้หญิงรู้แล้วว่าแอนนานั้นท้อง เฮเลนกาจึงได้เปิดแผ่นหลังของแอนนาดู และเห็นรอยแผลเป็น เฮเลนกาจึงได้ถามว่า ไอ้พวกเลวที่หนูทำงานให้ก่อนหน้านั้น มันทำอะไรหนู แอนนาจึงได้ขอร้องเฮเลนกาว่าห้ามบอกใครเรื่องนี้เด็ดขาด วันต่อมา ขณะที่แอนนาออกมาเล่นชิงช้าในสนามเด็กเล่น เธอก็ได้ส่องเห็นไม้กางเขนในป่า จึงได้เดินเข้าไปสำรวจซากปรักหักพังที่เป็นโบสถ์เก่า เธอมองตามมือที่รูปปั้นชี้ ก่อนจะเจอเข้ากับลังไม้ที่กองเรียงกันเป็นกำแพง เธอจึงได้รื้อลังออกและเข้าไปสำรวจ และได้พบเข้ากับกองเอกสารเก่า เป็นไฟล์ของพวกเด็กๆที่เคยอยู่ที่นี่ แล้วมาดามก็ได้เดินมาพอดี จึงได้ถามว่าทำอะไรอยู่ มาดามนั้นบอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรนอกจากหนูและของเก่า แต่มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเธอ แค่เข้ามาเอาของที่เก็บไว้ในนี้ เดี๋ยวก็กลับ ก่อนจะดึงผ้าคลุมออก เผยให้เห็นรถรุ่นเก่า แล้วมาดามก็ได้เดินเข้าไปเอาไฟล์เอกสารที่แอนนาเห็นเมื่อกี้ ก่อนจะบอกว่า อย่าพูดเรื่องนี้ให้เฮเลนกาฟัง พอมาดามเดินจากไป แอนนาก็ได้ยินเสียงร้องระงม จึงได้งัดเปิดหลังรถเก่าดู ก่อนจะเจอเข้ากับลูกแมวที่อยู่ในนั้นหนึ่งครอก เธอจึงเดินออกจากป่าไปต่อว่าเฮเลนกาที่ปากสว่างบอกมาดามว่าเธอท้อง เฮเลนกาจึงได้แย้งว่าไม่ต้องบอกมาดามก็รู้ หนูดูสภาพตัวเองหรือยัง แดเนียล ชายที่มาส่งของก็ช่วยยืนยันตามนั้น พวกเรารู้ว่าหนูท้องก่อนจะมาที่นี่อีก แอนนาจึงได้วิ่งสวนกับมาดามเข้าตึก แล้วเธอก็ได้เอาเครื่องฟังเสียงหัวใจตรวจท้องดู ก่อนจะพบว่าหัวใจลูกยังเต้นอยู่ ตกดึก แอนนาก็ได้เข้าไปปลุกจูดิธเพื่อขอให้เธอเล่าเรื่องเด็กๆที่น่ากลัวจากโบสถ์เก่า จูดิธจึงได้พึมพำว่าเคยมีคนเล่าเรื่องเด็กๆพวกนั้นให้เธอฟัง บางครั้งพวกเด็กๆก็มาหาฉันตอนหลับ ฉันได้ยินเสียงพวกเขา แอนนาจึงได้บอกว่าที่เข้ามานี่เพราะเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน แอนนาตามเสียงดังไปเดินสำรวจในห้องน้ำคนเดียว เป็นห้องน้ำรวมที่เด็กเกิดอุบัติเหตุล่าสุด เธอพยายามจะงัดผนังไม้ออกเมื่อได้ยินเสียงดัง ก่อนจะมองเห็นระบบท่อ แล้วจู่ๆแอปเปิลลูกสดๆก็ได้ร่วงลงมาจากผนังท่อ เธอจึงเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อดูที่มา ปรากฏว่ามันเป็นห้องนอน เธอจึงได้งัดช่องผนังออก ก่อนจะได้ยินเสียง เธอจึงรีบเก็บหีบไม้ในช่อง ก่อนจะตามเสียงลงไป และเห็นเฮเลนกากับจูดิธที่ตากผ้าอยู่ด้านนอก คุยกันถึงเรื่องที่จูดิธอยากจะเลี้ยงแมว แต่เฮเลนกาก็ไม่ยอม จูดิธจึงทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาในตึก แล้วราวบันไดมันก็สั่น ก่อนที่จะมีราวเหล็กร่วงลงไปกระแทกกับบันได และเมื่อประตูที่อยู่ด้านหลังเปิดออก แอนนาก็รีบวิ่งไปหลบในตึกนอนเด็ก เฮเลนกาจึงได้ตามมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น และพูดปลอบแอนนาให้ใจเย็น พอเฮเลนกาจะเดินออกไป แอนนาก็ได้ทักเธอ ก่อนจะเอาไฟล์เด็กผู้ชายให้ดู และถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ เฮเลนกาจึงได้เล่าว่าจูดิธคือหนึ่งในเด็กที่ถูกส่งมารักษาตัวช่วงหลังสงครามโลก ในช่วงสงครามเราช่วยเด็กๆหลายคนไม่ได้ เด็กมีเป็นสามร้อยแต่พวกเรามีหมอแค่สองคน หนูคิดว่าจะมีเด็กกี่คนที่รอด เธอบ่นเป็นภาษาบ้านเกิด ก่อนจะถามกับแอนนาว่า หนูต้องการฟื้นเรื่องหาอะไรกันแน่ ตกดึก จูดิธก็วิ่งตกใจไปทั่วตึก ก่อนจะบอกกับเฮเลนกาและแอนนาว่าแมวน้อยของเธอหายไปหมด จูดิธกับแอนนาจึงได้ไปค้นดูในแถวซากโบสถ์เก่า ก่อนที่เฮเลนกาจะพบซากลูกแมวถูกเอามาใส่ถุง ทำให้จูดิธแทบเสียสติ ก่อนจะหาว่าเฮเลนกาเป็นคนฆ่าแมว แอนนาจึงช่วยพาจูดิธเอาลูกแมวไปฝัง ก่อนจะพูดยุว่า คนในนี้มีแต่คนโกหก เหมือนเรื่องพวกเด็กๆที่หายตัวไป แอนนาจึงได้โทษพวกนั้นที่เอายาให้จูดิธกินเพื่อกดประสาทเธอเอาไว้ เธออยากให้จูดิธตื่น และบอกความจริงมาว่าพวกเด็กๆที่ถูกพามารักษาตัวพร้อมๆกับจูดิธถูกเอาไปไว้ไหน พวกเธอจึงได้กลับเข้าไปกินอาหารเย็น แล้วจูดิธก็แกล้งทำเป็นกินยาต่อหน้าเฮเลนกา ก่อนจะแอบคายยาออกให้แอนนาเก็บไปทิ้ง แล้วสองสามวันต่อมา จูดิธที่หลบอยู่กับแอนนาก็ได้บอกกับเธอว่า เธอจำได้ เมื่อหลายปีก่อน เธอเล่นกับพวกเด็กๆที่ถูกพามาไว้ที่นี่ด้วยกัน ในห้องสีขาวที่มีโถง ดูโล่ง แอนนาจึงได้ถามว่า ใช่ห้องน้ำหรือเปล่า พวกเธอจึงได้เข้าไปสำรวจห้องน้ำรวม ขณะที่แอนนากำลังตะกุยผนัง จูดิธก็ได้มองไปที่กระจก และเดินถอยหลัง ก่อนที่แอนนาจะเอาไฟส่องกระจก และเห็นรอยมือเด็ก ก่อนที่จู่ๆประตูห้องน้ำจะถูกล็อก เด็กที่โผล่มาหลังกระจกทำให้แอนนาตกใจหงายหลัง จูดิธจึงได้ถามว่า เธอเห็นเด็กประหลาดใช่ไหม บอกแล้วว่าพวกนั้นอยากเล่นด้วย แอนนาจึงได้เอาไฟฉายเขวี้ยงพังกระจก ก่อนจะพบว่าหลังกระจกเป็นช่องเชื่อมกับอีกฝั่งที่ถูกปิดตาย แล้วมันก็มีใครบางคนพยายามจะพังประตูห้องน้ำเข้ามา และทำด้ามจับหลุด จูดิธจึงหาที่หลบด้วยความหวาดกลัว ส่วนแอนนาก็ทุบเศษกระจกที่เหลือ ก่อนจะเข้ามาหลบในห้องที่เคยถูกปิด เธอมองเห็นเด็กๆวิ่งผ่าน ก่อนที่เฮเลนกาจะตามเข้ามารั้งเธอไว้ บอกว่าถ้าตกลงไปแล้ว เธอออกมาไม่ได้แน่ ข้างในนั้นมันเน่าไปหมด แล้วเฮเลนกาก็ดึงแอนนากลับเข้ามาในห้องน้ำได้สำเร็จ แล้วเธอก็ได้ถามกับเฮเลนกาว่า เด็กๆพวกนั้นหายไปไหน เฮเลนกาจึงบอกว่ามันผ่านมาสิบห้าปีแล้ว พวกเด็กๆเสียชีวิตและถูกฝัง แล้วจูดิธก็ได้ออกมาจากที่ซ่อน ก่อนจะเอาไฟฉายตีหัวเฮเลนกาจนสลบ แล้วแอนนากับจูดิธก็ได้แอบเข้าช่องกระจกไปยังส่วนตึกที่ถูกปิดตายและเน่าผุ ในนั้นมีเตียงเด็กและข้าวของที่ผุพังเน่าเสีย จูดิธจำตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่งได้ เธอทำตุ๊กตาหล่น เมื่อเห็นแอนนาพังประตูลิฟต์ขนของ จูดิธจึงได้วิ่งเข้าไปห้ามแอนนาไว้ ไม่ให้เธอลงไป บอกว่าเรื่องมันจบแล้ว ก่อนที่เธอจะเข้าไปในลิฟต์ให้แอนนาดู บอกว่าลิฟต์มันใช้ไม่ได้ ในนี้ไม่มีใครอยู่ พวกเราออกไปกันเถอะ แต่แอนนาก็ชิ่งหนีเข้าลิฟต์ไปในตอนที่จูดิธเผลอ พอเข้าไปข้างใน เธอก็ได้บอกกับจูดิธว่าไม่ต้องรอ ให้ออกไปขอความช่วยเหลือ แล้วแอนนาก็ได้สับสวิตช์ให้ลิฟต์เลื่อนตัวลงไป ก่อนจะหยุดที่ชั้นล่างสุด แล้วเธอก็ได้เดินออกมา ก่อนที่ไฟห้องมันจะสว่าง เผยให้เห็นห้องโถงสีขาว ดูเหมือนโรงพยาบาลเด็ก แล้วเธอก็เดินออกตามเสียงไป ก่อนจะพบเข้ากับเตียงขาหยั่ง เมื่อเธอเดินสำรวจไปรอบๆ ก็ได้พบว่าประตูลิฟต์ที่ใช้ลงมามันถูกปิดล็อก แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งในห้องโถง จึงได้เข้าไปหลบในห้องน้ำ ก่อนจะพบว่าตัวเองมีเลือดไหลตรงหว่างขา แล้วเธอก็เจอเข้ากับร่างของเด็กๆประหลาดที่โผล่ออกมาจากอ่างอาบน้ำ เธอจึงออกไปนั่งหลบที่โถงข้างนอก แล้วพวกเด็กๆในชุดคนป่วยก็ได้ตามมาเผชิญหน้ากับเธอ แอนนาจึงได้นั่งคุกเข่าลง ก่อนที่พวกเด็กๆจะเข้ามาล้อมวงและช่วยกันทำคลอดให้ ตัดภาพมาที่มาดามและแดเนียลคนส่งของ พวกเขาได้เข้ามาสำรวจชั้นล่างสุด และเห็นลิฟต์ที่ถูกใช้งาน พร้อมกับแอนนาที่นอนเสียชีวิตแล้วมาดามก็บอกกับแดเนียลว่า ไม่ต้องจับอะไรทั้งนั้น ให้ทิ้งไว้แบบนี้ ต่อมา มาดามกับเฮเลนกาและจูดิธก็เตรียมย้ายออกจากสถานเด็กกำพร้าหลังถูกสั่งปิด เฮเลนกาก็ได้แต่โทษตัวเองที่ปล่อยให้แอนนาอยู่ตัวคนเดียวทำให้แอนนาฟุ้งซ่าน แต่ตอนนี้ เธอก็ให้จูดิธกลับมากินยาเหมือนเดิมแล้ว หลังทุกคนออกมาจากตึก จูดิธก็วิ่งย้อนกลับเข้าไปเหมือนลืมของ เธอดึงภาพวาดติดมือพร้อมทิ้งเม็ดยา ก่อนจะได้ยินเสียงเรียกของแอนนาที่กลายเป็นผีอยู่ดูแลเด็กๆ พร้อมกับลูกน้อย มาดามจึงได้ตามมาเรียกจูดิธให้กลับออกไป ก่อนที่กล้องจะเผยว่าภายในห้องที่จูดิธมองเห็นแอนนากับพวกเด็กๆ มันไม่มีใครอยู่ แล้วหนังก็ได้ตัดจบลง เป็นไงกันบ้างครับ กับหนังเรื่อง Saint Ange ปี สองพันสี่ สำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้า เต็ม สิบ และจากเว็บ Tomatoes ได้ไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอ้วนน้อย ส่วนผมเลเวอร์แนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ